ก็จะ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ ตอนนี้อยู่กับเกมเศรษฐีนะครับผม อยู่กับช่อง FST Channel นะครับ เช่นเคยนะครับ โอเคโอ ครอบครัวเก้าแล้ว ก็โอเคนะครับเรามา รีวิวนะครับ อีเวนต์ที่เครื่องรางนะครับมาใหม่ ก็เดี๋ยวไปที่อีเวนต์กันนะครับ โอเคนะครับ มีอะไรมาใหม่เยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวที่ ได้ ประกาศกิจกรรมก่อนนะครับ ก็คือ เปิดภารกิจไอเทมแห่งความสุขนะครับ ก็ ให้เติมซื้อนะครับ35 บาท ก็ได้รับทันที 1,000 เพชรนะครับ แล้วก็อัปเดตใหม่นะครับลูกบาศก์แบบเลือก ประสิทธิภาพสูงสุดแห่งเกียรติยศ S นะครับ อันนี้ก็อีเวนต์นะครับครบ 70 รอบ รับของขวัญมากมายนะครับ ก็คือ เล่นหนึ่งรอบก็จะได้เหรียญนี้มานะครับ โอเคไปที่กิจกรรมไอเทมนะครับ ก็อันนี้เป็น กิจกรรม ไอเทมที่เครื่องรางนะครับ ก็คือ A นะครับ3ชิ้นนะครับ ต้นอ่อน A นะครับ สะสม 3 แล้วก็บัวรดน้ำ A บวกนะครับ2ชิ้นนะครับ ก็จะได้มานะครับ ดอกเดชี่ S นะครับ ก็กิจกรรมไอเทมนะครับนี่ โอเค เหมือนกันนะครับ ก็แห่งเกียรติยศนะครับ อันนี้ตัวส่งที่เครื่องรางนะครับ แล้วก็พิเศษอีเวนต์นะครับก็คือสะสมนะครับเหรียญ เล่นหนึ่งรอบนะครับ จะได้มา1เหรียญ อันนี้ทุกครั้งที่สะสม50รอบเราจะได้เพชร200นะครับ โอเคไม่มีอันนี้วิธีเล่น เดี๋ยวไปที่จดหมายนะครับว่า หา ของ จี้นะครับ มีหรือเปล่าเนี่ย นะครับ เดี๋ยวไปที่ ร้านค้านะครับ มีอะไรมาใหม่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยว ก็ แพ็กเกจนะครับนี้ให้เติมซื้อนะครับ ของอีเวนท์ที่ข้างล่างนะครับ พิเศษเหมือนกัน ให้ความเหมือนกัน ก็คืออม ไม่มีอะไร เดี๋ยวรอ สุ่มที่เครื่องดูนะครับตอนนี้เราเพชรโยมีอยู่ 11,000 นะครับ มาคิดว่าจะได้ไหม โอ้โหไม่ออกเลยว่ะ ก็หมดไป300นะครับไม่ออกเลย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันก็มารีวิวอีเวนต์จี้เครื่องรางคร่าวๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากไลค์ กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปแล้วก็ไม่พลาดคลิป ใหม่นะครับก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมโอเคก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้ากันนะ ครับผม